นั่งภาวนา นั่งตามสบาย ใครถนัดแบบใดก็ให้นั่งตามสบาย นั่งผ่อนคลาย นั่งเพื่อให้ความสงบใจ เราทุกคนมา เป็นสายญาติธรรมด้วยกัน เราเคยสร้างบุญ สร้างกุศลมาด้วยกัน เราค่อยได้เกิดมา ได้เจอบวรพระพุทธศาสนาของพวกเรา เราก็มีจิตผูกพัน เมื่อเจอกันแล้วก็มีความคุ้นเคยกัน ก็ถือว่า พวกเราเคยสร้างสั่งสมบุญวาสนาบารมี มาด้วยกัน เราค่อยมาเจอกันในชาติปัจจุบันนี้ เมื่อเรามาเจอกันในชาติปัจจุบัน แล้วก็มาเจอคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา ก็ให้พวกเรา สร้างสั่งสมบารมี ให้เต็มกำลังความสามารถของแต่ละบุคคล สิ่งใด ที่ทำไปแล้ว เป็นความสุข หรือเป็นบุญ เราควรรีบสั่งสมกันไว้ พระตถาคตเจ้าจึงให้พวกเรา สอนใจของพวกเราอยู่ตลอดเวลา เมื่อพวกเราทำสมาธิ คือความตั้งใจมั่น ให้พวกเรามีอานาปานสติ ให้ระลึกถึงลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าก็ให้มีสติ ลมหายใจออกก็ให้พวกเรามีสติ แล้วก็ให้พวกเรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกว่า ลมหายใจเข้าออกนั้น เป็นชีวิตจิตใจของมนุษย์ ถ้าพวกเราทุกคนปราศจากลมหายใจเข้าออกแล้ว เราก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นความตายของมนุษย์แต่ละบุคคล ให้พวกเรามีสติดูเข้าไป พระบรมศาสดาจึงสอนให้พวกเราฝึกใจอยู่ตลอดเวลา ระวังบาปอกุศลจิตนั้นไม่ให้เกิดขึ้นในใจของพวกเรา ให้มีแต่บุญมีกุศลคุณงามความดีเท่านั้น ให้ไหลเข้ามาที่จิตของพวกเราแต่ละบุคคล เมื่อบุญกุศลนั้นไหลเข้ามาที่จิตของพวกเราแล้ว จิตใจของพวกเรานั้นก็จะมีความสุขขึ้นมาภายในใจ ท่านจึงเรียกว่า เป็นสมาธิคือความตั้งใจมั่น เมื่อพวกเรามีสติอยู่กำหนดดูตลอดทุกเวลา พระตถาคตเจ้าจึงแสดงในหนังสือวิมุตติรัตนมารีว่า การเกิดดับของจิตนั้น ชั่วขณะ ลัดมือเดียว จิตนั้น จะปรุงแต่ง แสนโกฏขณะ เพราะจิตของมนุษย์เราเกิดดับอยู่ทุกขณะจิต มีความเคลื่อนไหวปรุงแต่งเร็วที่สุด ขณะลัดมือเดียว จิตนั้น ก็สามารถเกิดดับแสนโกฏขณะจิตได้ พระตถาคตเจ้าพระบรมศาสดาจึงสอนให้เราฝึกสติอยู่ตลอดเวลา ให้พวกเรา สำรวมระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในใจ ให้พวกเราปรุงแต่งแต่ไปเรื่องบุญกุศล การให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา รักษากายไม่ฆ่าสัตว์ กายไม่ลักทรัพย์ กายไม่ประพฤติผิดในกาม วาจาไม่พูดโกหกไม่พูดสอดเสียด ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ใจของพวกเรานั้น ให้ตั้งอยู่ในเมตตาจิตอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้มีความโกรธ ความริษยา ความปองร้ายผู้อื่นชื่อว่าเป็นบาปเป็นอกุศล ให้พวกเราตั้งอยู่ในบุญในกุศลมากๆเมื่อเราทำเป็นอุปนิสัยอยู่ทุกวัน เราก็จะมีบุญมีกุศล ติดตามจิตเราไปสัมปรายภพทั้งหลาย พระตถาคตเจ้าจึงสอนให้เราว่า อย่าตั้งอยู่ในความประมาทเพราะว่า พระบรมศาสดาของพวกเรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อท่านตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ท่านมีญาณอย่างดูสัตวโลกท่านเรียกว่า ญาณจตุปาตญาณ ท่านรู้ว่า มนุษย์เราจุติ การเกิดการเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ไปตามอำนาจบุญและกรรมที่สั่งสมมาตั้งแต่เป็นมนุษย์อยู่ ถ้าใครมีแต่บาปมีแต่อกุศลขึ้นมาในจิต ดวงจิตนั้นจะพาไปเกิดในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถ้าบุคคลใดตั้งอยู่ในธรรม มีการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ทำบุญทำกุศลเป็นเนืองนิด เมื่อร่างกายแตกดับไปก็เข้าสู่สวรรค์พรหมโลกและนิพพาน พระบรมศาสดาจึงเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง จึงเอามาสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลายว่า อย่าตั้งอยู่ในความประมาท เมื่อในสารวโนทยาน พระบรมศาสดาจะเข้าสู่ดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน ท่านจึงตรัส ปัจฉิมวาจาเป็นครั้งสุดท้ายว่า เราตถาคต จะดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน ใครสงสัยในธรรมข้อใด ให้ถามตถาคตมา ใครสงสัยในธรรมบทใดสงสัยในข้อธรรมก็ควรจะถามมา เมื่อพระตถาคตเจ้าปรินิพพานแล้ว พวกเธอทั้งหลายจะไม่ได้เจอพระตถาคตอีก เมื่อพระสงฆ์สาวกทั้งหลายนั้นไม่ทรงทูลถามอะไร พระบรมศาสดาจึงตรัสปัจฉิมวาจาเป็นครั้งสุดท้ายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายนั้น จงทำประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นนั้น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด เมื่อพระวาจาเป็นครั้งสุดท้ายนั้น พระตถาคตเจ้าก็ไม่ให้พวกเราพุทธบริษัททั้งหลาย มีภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา อย่าตั้งอยู่ในความประมาท อย่าให้วันเวลาล่วงไปเสียเปล่าประโยชน์ เมื่อมีชีวิตอยู่ลมหายใจยังมีอยู่ ชีวิตของมนุษย์ยังมีอยู่ ควรจะรีบเร่งสั่งสมคุณงามความดี สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดี ให้พวกเรารีบสั่งสมกันไว้เพราะว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเขาแปรสภาพอยู่ตลอดเวลา อนัตตาไม่มีตัวตน มีแต่จะเดินทางไปสู่ความแตกสลายทุกขณะจิต ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตาย ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักทั้งหลายนั้น เราจะประสบไม่วันใดก็วันหนึ่ง เราจะพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ล้วนแต่จะเดินไปสู่ความตายทุกลมหายใจเข้าออก ฉะนั้น พระตถาคตเจ้าจึงให้พวกเรารีบสั่งสมคุณงามความดี เหมือนไฟไหม้อยู่บนศีรษะฉันใด รีบดับซะโดยเร็วพลัน เพราะว่าความตายจะไม่มาถึงนั้นย่อมไม่มี พวกเราจะเดินไปสู่ความตายเหมือนโค ที่เขาจับไปสู่ที่ฆ่า มันเดินไปสู่มรณสถานทุกย่างก้าว ครั้งหนึ่ง ในพระนครราชคฤห์ พระมหากัสสปะนั้น มีเปรตตนหนึ่ง มีเปรตปากเน่าตนหนึ่ง เคยสร้างอกุศลมาด้วยวาจาทั้งหลาย เมื่อพระมหากัสสปะนั้น ให้เปรตตนนี้ปรากฏกายในถ้ำกลางฝูงชนว่า เปรตตนนั้น เคยเกิดเป็นกุดุมพีผู้มีทรัพย์สมบัติมากมายในเมืองราชคฤห์ เขามีภรรยาคนหนึ่ง ภรรยาชอบสร้างสั่งสมคุณงามความดี ชอบสักการะพระบรมสารีริกธาตุสร้างพระมหาเจดีย์ แต่ผู้เป็นสามีนั้น ห้ามปรามผู้เป็นภรรยา แล้วก็ประกาศในถ้ำกลางเมืองราชคฤห์ว่า ไม่ให้คนศรัทธาพระบรมสารีริกธาตุ แล้วไม่ให้สร้างคุณงามความดีมีพระวิหารพระเจดีย์เป็นต้น เขาพูดจาให้คนอื่นนั้นคลายบุญคลายกุศลด้วยคุณงามความดีทั้งหลาย อย่าให้ศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา ทำลายพระเจดีย์ทำลายพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อร่างกายแตกดับไป ผู้เป็นภรรยานั้นก็เข้าสู่เทวโลกเป็นเทพธิดา กุดุมพีคนนี้ ก็กลายเป็นเปรตหลายอัตภาพ เมื่อพระมหากัสสปะนั้นให้เปรตนั้นปรากฏกายในท่ามกลางฝูงชนว่า ด้วยเศษกรรมที่ข้าพระพุทธเจ้านี้ทำบาปด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ขวางทางสวรรค์แด่ผู้อื่น ห้ามปรามไม่ให้สักการะพระบรมสารีริกธาตุ ข้าพระพุทธเจ้านั้น จึงไปอุบัติในเปรตโลกมีความทุกข์ทรมาน มีปากเน่าเหม็นอยู่หลายอัตภาพแล้ว ข้าพระพุทธเจ้านี้เกิดในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส ข้าพระพุทธเจ้าคิดว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกข้าพระพุทธเจ้านี้จะสร้างสั่งสมคุณงามความดี แต่ว่าก็สายเกินไปเสียแล้ว เปรตตนนี้ก็ได้รับความทุกข์ทรมานหลายหมื่นอัตภาพ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วพระบรมศาสดาจึงสอนธรรมะพวกเรา ให้พวกเรามีการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา มีชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ให้พวกเรามีความรื่นเริงบันเทิงใจด้วยทานด้วยศีล มีศีลห้าประจำใจแต่ละบุคคล ให้เชื่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา ให้มีทานศีลภาวนาเป็นเนืองนิด ครั้งหนึ่ง พระบรมศาสดาแสดงพระธรรมเทศนาโปรด พระนางสิริมา นางเป็นหญิงงามเมือง เมื่อนางได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระตถาคตเจ้าแล้ว นางก็สำเร็จเป็นพระโสดาบันปฏิผลขึ้นมา เมื่อนางสำเร็จเป็นโสดาปฏิผลแล้ว นางทูลอาราธนาพระบรมศาสดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย มาฉันภัตตาหารในบ้านของนางเป็นประจำ และนางก็ทูลอาราธนาภิกษุสงฆ์วันละแปดรูปเพื่อรับภัตตาหารในบ้านของนาง เมื่อนางทำบุญทำกุศลเป็นเนืองนิดแล้ว ครั้งหนึ่ง นางป่วยหนักขึ้นมา นางก็ทำลายอัตภาพนางก็ถึงแก่มรณกรรมขึ้นมา ด้วยบุญด้วยกุศลที่นางสร้างสั่งสมมา บุญญฤทธิ์ที่นางทำนั้น จึงดลบันดาลให้พระนางได้เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พิภพ มีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินด้วยทิพย์วิมานทั้งหลาย ครั้งหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเสด็จในเทวโลกเข้าไปสู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระมหาโมคคัลลานะนั้น ได้เห็นปราสาทของนางเทพธิดา มีเทพธิดาห้อมล้อมหลายโกฏจักรวาล แล้วมีทิพย์วิมาน มีความสุขเพลิดเพลินสนุกสนาน มีราชบริพารมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยบุญญาฤทธิ์ที่สั่งสมมา พระมหาโมคคัลลานะนั้นจึงถามว่า นางเทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก ราชรถนั้นมีห้าร้อย รอที่จะสนองความเบิกบานรื่นเริงบันเทิงใจ แล้วนางทำบุญอะไร นางเทพธิดานั้นเมื่อพระมหาโมคคัลลานะถามมีความยินดีเพลิดเพลินเป็นอย่างมาก ก็เล่าความปรารถนาที่นางสร้างสั่งสมบารมีว่า ตั้งแต่นางเกิดในเมือง นางสร้างสั่งสมคุณงามความดีถวายทานให้แด่พระบรมศาสดาภิกษุสงฆ์เป็นเนืองนิด เมื่อร่างกายแตกดับอัตภาพแล้ว นางจึงเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พิภพมีความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจ นางจึงกล่าวว่า ข้าพระพุทธเจ้านี้ได้ทำบุญทำกุศลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า บุญญาฤทธิวิมานนั้นจึงเกิดให้แด่ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้านั้นขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ กราบบูชาพระตถาคตเจ้าตลอดอนันตกาล เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วพระมหาโมคคัลลานะนั้น จึงได้ไปเห็นเทพวิมานในสวรรค์ชั้นต่างๆนั้น จึงเอาลงมาให้มนุษย์ทั้งหลายว่า มนุษย์ทั้งหลายเกิดเป็นมนุษย์นั้นเราควรสร้างสั่งสมคุณงามความดี อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ครั้งหนึ่ง นางเรวดีนั้นเกิดในเมืองพาราณสี นางไม่เคยทำบุญทำทานสร้างสั่งสมบารมี นางเป็นผู้มีจิตใจที่ทราม มีความโลภความโกรธความหลง ความริษยาภายในใจของนางนั้นหมักหมมอยู่ตลอดเวลา เมื่อนางอัตภาพของนางที่เป็นมนุษย์นั้น นางตายลงตั้งแต่วันนั้นมา ท้าวนิรบาลนั้นจึงจับดวงวิญญาณของเรวดีนั้นเข้าสู่ทุสนรก นางมองเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นางคิดว่า นางเห็นปราสาทที่ใหญ่โตมโหฬารนางจึงถามนายนิรบาลว่า เทพวิมานนั้นเกิดขึ้นเป็นของใคร ท่านท้าวนิรบาลจึงพูดว่า นั้นเป็นเทพวิมานของนันทิยมานพอุบาสก ที่สร้างจตุรมุขสี่ห้องนั้นถวายพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเกิดเป็นทิพวิมาน มีนางเทพอัปสรเป็นบริวารหลายโกฏจักรวาล นางเรวดีจึงพูดว่า หม่อมฉันอยากจะไปอยู่กับนันทิยมานพ นายนิรบาลจึงพูดว่า เธอเป็นผู้มีจิตใจที่ต่ำทราม ไม่มีทางที่จะได้เกิดอุบัติเป็นสหายของเทวดาชั้นดาวดึงส์หรือชั้นต่างๆนั้น จิตของเธอมีความหมกมุ่นอยู่ในกิเลสอาสวะทั้งหลาย ไม่เคยสร้างสั่งสมบารมี เธอจะต้องลงไปสู่นรก มีความทุกข์ทุรนทุราย นางเรวดีจึงคิดว่าถ้าอย่างนั้น ข้าพระพุทธเจ้าขอกลับไปสู่อัตภาพของมนุษย์อีก ท้าวนิรบาลจึงพูดว่านี้สายเกินไปเสียแล้ว เธอเกิดเป็นมนุษย์มาหลายอัตภาพ มีอายุเจ็ดสิบกว่าปี เธอไม่เคยสร้างสั่งสมบุญวาสนาบารมี มีความประมาทเป็นเนืองนิด ว่าแล้ว นายนิรบาลนั้นจึงส่งนางเข้าสู่อุสัทธนรก ทนทุกข์ทรมานหลายหมื่นปี นางจึงอุทานขึ้นมาว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราจะไม่ตั้งอยู่ในความประมาทเราเป็นมนุษย์เราจะสร้างสั่งสมคุณงามความดีแต่ว่า ก็สายเกินไปเสียแล้ว นางเรวดีนั้นก็ได้รับความทุกข์ทรมานในนรกหลายหมื่นจักหมื่นปี ฉะนั้น พระบรมศาสดาพระตถาคตเจ้า จึงสอนให้พวกเราเน้นนักเน้นหนาว่า นรกมีสวรรค์มี พรหมโลกมีนิพพานมี พระพุทธองค์นั้นจึงสอนให้พวกเรา ทุกคน ที่เราเกิดเป็นชาวพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นอุบาสกผู้ใคร่ในธรรม เป็นอุบาสิกาผู้ใคร่ในบุญในกุศล เราทั้งหลายจึงชื่อว่า ภิกษุ เป็นผู้ละกิเลสอาสวะเป็นผู้สร้างสั่งสมบารมี สมณเณร เป็นผู้กล้าที่จะรักษาคุณงามความดี อุบาสก เป็นผู้ใคร่ในคุณงามความดี อุบาสิกาเป็นผู้ใคร่ในธรรม ในทานในศีลเจริญเมตตาภาวนาจึงชื่อว่า พุทธบริษัททั้งสี่ภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา เราเป็นเครื่องหมายของพระอรหันต์ เราเป็นสาวกของพระตถาคตเจ้า เราควรอย่าตั้งอยู่ในความประมาท เราควรที่จะเดินตามรอยพระบาทของพระศาสดา เราควรเดินตามธรรมะคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา เราควรเดินตามสาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาทของพระศาสดาเป็นเนืองนิด ถ้าเราทำเป็นอุปนิสัย เราทำบุญทำกุศล ทำใจพวกเราให้ถึงพร้อมด้วย คุณงามความดีทั้งหลาย เราควรที่จะกระยิมยิ้มย่องว่า เราเกิดเป็นมนุษย์ เราจะไม่สูญเปล่า เมื่อเรามีคุณงามความดี เมื่อเราทำลายอัตภาพที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราจะได้ไปเกิดรื่นเริงบันเทิงใจในสวรรค์ในพรหมโลกในนิพพาน พระตถาคตเจ้าจึงตรัสแสดงว่า คนจะไปสวรรค์ได้ก็เพราะศีล คนจะไปพรหมโลกได้ก็เพราะศีล คนจะไปพระนิพพานได้ก็เพราะศีลฉะนั้น เราควรที่จะมีศีลประจำใจ เมื่อมีศีลแล้ว ควรทำสมาธิความตั้งใจมั่น แล้วก็ให้มีปัญญาความรอบรู้ในกองสัจธรรมทั้งหลาย ให้พวกเรารู้ความเกิดดับของสังขาร ให้พวกเรามีศีลสมาธิปัญญา อบรมใจของพวกเราอยู่เสมอ ให้ขจัดความอภิชฌา ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉาริษยาทั้งหลายนั้น ให้พวกเราขจัดออกไปในใจของผู้มีความเพียรทั้งหลาย เมื่อพวกเรามีความเพียรทำเป็นอุปนิสัยแล้ว กิเลสอาสวะความขุ่นมัวบาปทั้งหลายนั้น จะตั้งอยู่ในใจของผู้มีคุณงามความดีไม่ได้ ความชั่วทั้งหลายนั้น จะอยู่ในใจของผู้มีสติปัญญาไม่ได้ ความชั่วทั้งปวงนั้นจะมาอยู่ในใจของผู้มีความเพียรไม่ พระบรมศาสดาหรือพระตถาคตเจ้าอรหันต์ทั้งหลาย อยู่ด้วยความไม่ประมาท อยู่ด้วยมีความเพียรประจำใจอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้บาปที่เป็นความหยาบกลางละเอียดนั้น เข้ามาเผาใจ ให้พวกเรามีสติปัญญาพินิจพิจารณาอยู่เป็นเนืองๆ เมื่อพวกเราทำเป็นอุปนิสัยแล้ว บารมีที่เราอบรมมาตั้งแต่อดีตกาล มาถึงปัจจุบันนี้ จะให้พวกเรา ล่วงพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลาย ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในมนุษย์อีก เราเวียนว่ายตายเกิดในทิพย์วิมานโลกทิพย์ทั้งหลาย สร้างสั่งสมบารมีเข้าสู่แดนพระนิพพาน ฉะนั้น การฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ ให้พวกเรา ฟังพุทธพจน์ของพระตถาคตเจ้าว่า เราจะไม่ตั้งอยู่ในความประมาท เราจะฝึกใจของพวกเราให้สูงส่งขึ้นไป ไม่ให้กิเลสสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายนั้น มาหมักดองในจิตใจทสันดานของพวกเรา เราจะเอาธรรมะคุณงามความดีของพระตถาคตเจ้า เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ตราบเข้าสู่พระนิพพาน การแสดงพระธรรมเทศนามา ก็เห็นสมควรแก่เวลา ขอให้ผู้ฟังมาฟังธรรมในวันนี้ ขอให้มีอายุวันนะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญในธรรมของพระศาสดา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้